สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 นะครับ ก็วันนี้ครูตีก็ เปลี่ยนนะครับจากการซูมนะครับมาเป็นการ อัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน โปรแกรม Paint นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าครูตีอยากจะให้นักเรียนเห็นตัวของหน้าจอนะครับ ในการ สอนนะครับ การเข้าโปรแกรมด้วยนะครับ ซึ่งในตัวของการเข้าโปรแกรมเนี่ยเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ในการ เข้าใช้โปรแกรม Paint นะครับ ซึ่งครูตีก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้นักเรียนชั้นป.1 ดูตัว ขั้นตอนนะครับ การเรียกใช้งานโปรแกรม Paint ก่อนนะครับ แล้วก็ การนะครับลากเส้นนะครับ โดยใช้ตัวของแถบเครื่องมือดินสอนะครับ ว่ามีลักษณะการลากเส้นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 นะครับ วันนี้ครูตีนะครับจะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Paint นะครับ ซึ่งเป็น เกี่ยวกับเรื่องของการใช้นะครับ โปรแกรม Paint เบื้องต้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการฝึกปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับว่าวิธีการเข้าโปรแกรม Paint ทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วเลือกตัวของ Paint นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถหาได้ในตัวของ พิมพ์ก็ได้นะครับ เข้าคำว่า Paint นะครับ ซึ่งตัวของโปรแกรม Paint จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรม Paint นะครับ หน้าตาของมันก็จะมีตัวของแถบเมนู Home กับ View นะครับ อันนี้เราใช้ตัวของแถบ เครื่องมือ Home นะครับหรือหน้าแรกนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ครูติเคยอธิบายนักเรียนชั้นป.1 ไปแล้วนะครับ ก็ มาดูเครื่องมือกันดีกว่าครับ วันนี้เราจะใช้เครื่องมือตัวของ เชฟนะครับ ก็คือตัวของเส้นนะครับ แล้วก็ตัวของดินสอนะครับ ขั้นแรกนะครับ นักเรียนไปที่ตัวของเชฟนะครับ รูปทรงรูปร่างก่อนนะครับ แถบเครื่องมือนี้นะครับ แล้วเลือกนะครับ ตัวของเครื่องมือคำว่าลายนะครับ นักเรียนสังเกตครับ เมื่อเราใช้เครื่องมือแล้วนะฮะแถบสีฟ้าจะเกิดขึ้นนะครับ แปลว่าแถบเครื่องมือนี้เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วนักเรียนก็ลากเส้นนะครับ ทั้งหมด2เส้นนะครับ ประกอบด้วยเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนนะครับ ขั้นแรกเราวาดเส้นแนวตั้งก่อนนะครับ ก็ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการลาก นะครับ แล้วก็ดูเส้นว่าตรงไหม เมื่อตรงแล้วเราปล่อยนะครับเส้นตรงแล้วนะครับ เส้นแนวนอนครับ ก็ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ ให้ทับกันนะครับสังเกตนะครับให้เส้นตรงนะครับ ตรงดูยังไงก็ ถ้าอย่างเงี้ยยังไม่ตรงนะครับเส้นมันจะขดโค้งอยู่นะครับเมื่อตรงแล้วก็ปล่อยนะครับ ตรงแล้วปล่อยครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีทั้งหมด4ส่วนด้วยกันเห็นไหมส่วนที่1นะครับ2 3แล้วก็4นะครับ4ส่วนด้วยกันนะครับ มาดูส่วนที่1ก่อนนะครับส่วนที่1เนี่ยครูติจะให้นักเรียนวาดนะครับก็คือเส้นแนวตั้งนั่นเองนะครับเส้นแนวตั้ง นะครับเส้นแนวตั้ง นักเรียนใช้ตัวของแถบดินสอนะครับตัวนี้นะครับแถบดินสอนะครับ แล้วก็วาดเส้นนะครับแนวตั้ง นะครับนักเรียนไม่ต้องลบนะครับปล่อย ตามสบายนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับเห็นไหมมันจะมีเอียงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็ปล่อยมันนะครับ ฝึกนะครับข้อมือในการลากนะครับเมื่อนักเรียนวาด ตรงนะครับ มันจะ เส้นมันจะตรงนะครับเมื่อตัวเมาส์ของเราตั้งฉากนะครับ สังเกตก็คือต้องให้เมาส์ตั้งฉากนะครับในแนวตรงนะครับเส้นมันถึงจะตรงนะครับ ใช่ไหมเส้นตรง2เส้นแหละนะครับ 3เส้นแล้วนะฮะ4เส้นแล้วนะครับ5นะฮะเริ่มตรงแล้ว6นะฮะตรงแล้ว7ครับ8ครับเห็นไหมตรงแล้วนะครับ มาตัวของช่องที่2ครับช่องที่2นะครับ ช่องที่2นี่จะวาดในแนว ทะแยงมุมดูเส้นทะแยงมุม การวาดเส้นทะแยงมุมก็คือวาดจาก ฝั่งหนึ่งนะครับไปยังอีกฝั่งหนึ่งก็คือครูติจะเริ่มจากฝั่งทางด้านซ้ายนะครับนี่คือซ้ายมือนะครับลากไปทางขวามือนะครับ ในแนวทะแยงมุมนะครับนี่ทะแยงมุม นะครับทะแยงมุม ลากให้เสมอนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับให้สุดเส้นนะครับ ซ้ายไปขวาให้สุดเส้นเลยนะครับ ช่องว่างเหลือเยอะช่างมันนะครับปล่อยมันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งนะครับ มาเพิ่มเติมแก้ไขนะครับ ตัวของเส้นเรานะครับ โอเคนะครับมันก็ยังไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขเพิ่มนะครับ เพิ่มจุดนะครับในการลากต่อไป ลากให้เต็มเลยนะครับ นี่ครับเต็มเส้นเลยนะครับ เต็มเส้นนะครับอันนี้ ก็จะเต็มช่องว่างเลยนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีช่องว่างเหลืออยู่นะครับนักเรียนลากให้เต็มเลยนะฮะ เต็มช่องไม่ต้องลบนะฮะ เน้นย้ำว่าไม่ต้องลบนะฮะ เมื่อนักเรียนลากไปแล้วผิด หรือมันคดหรือมันโค้งยังไงก็ปล่อยมันนะครับ นักเรียนแค่ทำให้ช่องว่างมัน เท่าๆกันแค่นั้นนะครับลากให้ช่องว่างที่ มีลักษณะ กว้างนะครับให้มันแคบลงแค่นั้นพอนะครับ ทับกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เส้นทแยงมุมในช่องที่2นะครับและช่องที่3วาดอะไรนะครับ ช่องที่3เนี่ยจะวาดนะครับก็คือเส้นหยักนะครับ เส้นหยักเป็นแบบไหนก็หยักเป็นรูปฟันปลานะครับอย่างนี้ หยักแหลมๆเหมือนภูเขานะฮะซ้อนๆกันนะครับ นี่ครับ ซ้อนๆกันนะครับ กันไปเรื่อยๆนะครับ ย้อนไปเรื่อยๆนะครับ ได้3แล้วนะครับ3เส้นนะครับ 4เส้นนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะถ้าช่องไหนมันกว้างนะครับ นักเรียนก็มาเพิ่มเติมได้ นะครับให้มันแคบลงนะครับมันจะได้ดู สวยงามนะครับ เส้นไหนที่กว้างนะครับด้านบนยังเหลืออีกก็เพิ่มไปนะครับ เว้นไว้เยอะนะฮะกว้างไปนะครับ ครับ ส่วนช่องที่4ช่องที่4นี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นการฝึกการใช้เมาส์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คือ ตัวของการ วาดก้นหอยนะครับหรือเลขหนึ่งไทยนะครับซ้อนกันนะครับ ทำยังไงเริ่มจากจุดนะครับ ด้านบน นะครับด้านในสุดนะครับไม่ด้านบนด้านในสุด แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ เกตนะครับโค้งนะฮะ ชี้ด้วยนะฮะชี้ไปชี้มา แต่ก็ไม่ต้องลบนะฮะ นักเรียนค่อยๆวาดนะครับแล้วก็วาดทับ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 กันไปนะครับ เราก็เสริมด้านข้างนะไว้เต็ม ภาพนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตรงไหนที่มัน ว่างไปนักเรียนก็เพิ่มนะครับ นี้นะครับอันนี้กว้างก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับในการ ลากเส้นนะครับโดยการใช้ดินสอนะครับอันนี้นักเรียน คนไหนที่ไม่มีตัวของคอมพิวเตอร์นะครับหรือโน้ตบุ๊กหรือ iPad นะครับนักเรียนก็ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับดู ทักษะนะครับ การลากของอุติว่าลาก การลากเส้นแนวตั้งเนี่ย ลากยังไงนะครับเส้นทะแยงมุมลากยังไงนะครับเส้นหยักวัดลากยังไงนะครับแล้วก็ตัวของเส้น นะครับก้นหอยหรือเลขหนึ่งไทยเนี่ยวน รอบเนี่ยลากยังไงนะครับอันนี้นักเรียนสามารถที่จะไปฝึกนะครับในตัวของ กระดาษนะครับ นักเรียนอาจจะใช้กระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานด้านหลังก็ได้นะครับตีเส้น เป็น แบ่งออกเป็น4ช่องด้วยกันนะครับแบบของครูตีแล้วก็ ทำการ ลากเส้นนะครับทั้ง4แบบนะครับลงในตัวของกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานด้านหลังก็ได้ก็เป็นการ ฝึกเหมือนกันนะครับในการ ลากเส้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าการใช้ดินสอลากเส้นเนี่ยก็จะต้อง อาศัยทักษะในการขีดเหมือนกันเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดมันอาจจะไม่ตรงนะครับเราก็ใช้ดินสอในการ ลากนะครับพอลากแล้วนักเรียนต้อง จับดินสอนะครับให้ ตรงนะครับตั้งฉากนะครับ แล้วถึงจะลากได้นะครับเป็นเส้นตรงนะครับก็ลองฝึก ในกระดาษก็ได้นะครับแต่ถ้านักเรียนมีตัวของ คอมพิวเตอร์นะครับหรือโน้ตบุ๊กนะครับนักเรียนก็เข้าในตัวของโปรแกรม Paint เหมือนที่ครูตี ได้เข้าให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนก็เข้ามาวาดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกทักษะนะครับในการใช้เมาส์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้นะครับฝึกนะครับเบื้องต้นนะครับในการวาดรูปนะครับแล้วก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับในการวาดรูปต่อยอดวาดรูปในรูปต่างๆต่อไปนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ